อันนี้เราก็จะมาทำการ test ตัวปั๊ม Komatsu PC หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหกกันนะครับผมครับ เริ่มจากเราจะ test ตัว port หน้ามันก่อนครับผม port นี้ port นี้ นี่อุณหภูมิก็เย็นๆแล้วไม่มีอะไรเลย อ่ะเรามา test กันต่อดีกว่าอันนี้คุณกรกฎ
ครับ
มาครับคุณกรกฎครับ ไปเลยครับสองร้อยบาร์ครับ โอเคสองร้อยบาร์แล้วผมครับ อ่า เดี๋ยวสองร้อยบาร์อีกทีครับผม โอเค อันนี้ก็เย็นเลยนะผมไม่ได้มีอะไร รั่วซึมก็ไม่มีอะไรครับผม เดี๋ยวเราก็ดูรั่วซึมก่อน ตำแหน่งรั่วซึมไม่มีอะไรฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามา test เกียร์ท้ายกันก่อนนะครับผมครับ เกียร์ท้ายก็ขึ้นได้ประมาณสักเกือบห้าสิบบาร์ผมก็ทำการตัดนะครับผม ตัวนี้ก็จะทำการตั้งเอาไว้นะผมของเกียร์ท้าย
เดี๋ยวเดี๋ยวใหม่อีกรอบก็ได้
อ่ะขึ้นใหม่ๆครับผม อ่าเห็นไหมได้ยินเสียงไหมครับผมเกียร์ตัว relief ทำงานแล้ว โอเค เดี๋ยวเราก็ทำการจัดส่งตัว PC หนึ่งร้อยยี่สิบขีดหกให้กับทางลูกค้าแล้วผมครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจในสินค้าและบริการก็ทำการติดต่อเข้ามาได้ครับที่ศูนย์บริการทางเรา